สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเจอกับช่อง Double M Vlog
Double M vlog วันนี้ในช่วงพากินแหลกตึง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  วันนี้จะมากินอะไรคะคุณไมค์
วันนี้เราจะมากินไก่ Bonchon กันนะคะ วันนี้เราจะมากิน
Bonchon
ใช่ นี่เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู
มีโปรอยู่ใน LINE MAN ใช่ไหมคะคุณไม
ใช่ใน LINE MAN 99 บาท
ค์ ใช่
นี่นะจ๊ะ เราต้องคีบให้ทุกคนดูแล้วแหละมองไม่เห็น
พี่ กินกันก่อนเลย
เราจะมารีวิวแบบกากๆมูมูมามานะคะ
อ๋อนี่เขาคีบไก่คีบพริก
นี่
<laughs> กินพริกโชว์หนึ่ง
<laughs> มันเป็นอะไรอ่ะ ชื่อมันว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราจะดูให้นะ
กินพริกหนึ่งกลุ่ม
กินพริกกับเมื่อกี้
อร่อยอ่ะ เผ็ดนะ ตัด
หมักแล้วนะคะหนึ่งถุงแล้วนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวจะดูชื่อเมนูให้
เผ็ดมากขอน้ำหน่อย
ชื่อมันก็คือ กังจอง sweet and sour นั่นเองนะจ๊ะ ก็คือมันเป็นสะโพกไก่หั่นชิ้น พร้อมต๊อกราดซอสเปรี้ยวหวานนะน่ก็คือไก่
ใช่ไหนเรามาลองีชิมกันหน่อยค่ะ มีต๊อกด้วย
มาชิมให้เหมียวชิม ส่วนนี้คือต๊อกนะคะ เห็นหรือเปล่า
ต๊อก ให้
ขอโทษ
ไหนอ่ะกินเลย
นี่คือต๊อก นี่คือต๊อก ส่วนนี้คือไก่ โอเค ชิมแล้ว เราไม่ต้องรีวิวอะไรมาก
อร่อยมาก
อร่อยไหม เกินเบอร์มาก
ชิมดูไว้ดีกว่า
เอามา เราไม่มีซอสอะไรเลยนะ
ไม่ต้องใส่ซอส
อร่อยมาก
เด็กอ้วนได้กินหนูเราจะเปลี่ยนช่วงเป็นเด็กอ้วนชอบกินเนาะ
<laughs>
ลองหกนะคะ
พร้อมข้าวสวยนะ
ข้าวสวยติดก้นหม้อร้อนๆกรอบอยู่ไหมคะคุณไม้
ยังกรอบนะ อยากให้ฟัง ASMR มาก ต้องเป็นนุ่มนะ แต่ว่ามันจะออกรสชาติไปทางที่หวาน
ค่ะ
นี่เราต้องโชว์
เขาให้กินตัดกับพริกแห้งไงคือเขาให้มาด้วยความเผ็ดอยู่ในปากเลยมันก็เลยนัว เผ็ดนะ
ไม่นะ
ลองเคี้ยวไปก่อน
เฮ้ย ออกแล้ว
พริกแห้งเนี่ยที่สุด อุ้ยต๊อกอร่อยมากเลยเผ็ด
โอ้ อืม
เป็นไงหน้าแดง
อุ้ยแสบคอ
เผ็ด
เชื่อแล้ว
แล้วก็พอเรากินพวกอันนี้มันก็จะเข้ากันในทันทีโดยที่มันจะตัดเผ็ดตัดหวาน
อยากให้ฟังเสียงกรอบๆอ่ะ
ใครที่ดูคลิปนี้ดึกๆนะคะ ต้องขออภัยขอประทานโทษด้วย กรุบๆเลยทุกคน ไม่ต้องพูดมากอ่ะ อร่อย อร่อยจริงต้องกินกับต๊อกนะ แป้งนุ่มหาข้าวลง ตัวอะไรด้านหลัง น้อง ต้องกินกับข้าวแล้วแหละ ถ้ากินมากๆอาจจะเลี่ยนได้ ใช่ค่ะ 6 ไม่ 6 1เอาช้อนได้มั้งเอาช้อนให้มึงแล้วเนี่ย คุ้มค่าไหมคุณนายไหนเราค่ะ มันจะ
รสชาติหน่อยเลย
มันแบบว่า หวาน
มันหวานอ่ะอยากกินแบบ
ใช่
แต่ว่า ถ้าอยากแบบเพิ่มรสชาติก็แค่กินพริกไหมคะทุกคน
คือแค่ครึ่งเม็ดนี่ก็รู้เรื่อง
แค่คำเดียว
มาช้าแต่มา
รู้เรื่อง แบบ คือรู้เลยว่ามันลงไปตรงไหนบ้าง เอาอีกคำ
พริกมะเหมี่ยวหมดแล้วมี
มีอีก อุ้ย แค่นิดเดียวจริงๆอ่ะ
มาแข่งกินพริกกันมา
ไม่เอา อ๋อ ไม่ได้
รีบข้าวเลยอย่ากัดให้มันแตก กรอบไม่ไหว ขอเลี้ยงมันกันไหม
เออ
เผ็ดมาก
มึงปากมึงแดงมากเลยอ่ะ แค่กูกัดแค่คำเดียวอ่ะมันแสบปาก
มึง เจ็บคอเลยนะ
จริง
กูไม่น่าเลยกูไม่น่าจี๊ดเลย
ท้าไงท้าเพื่อนไง มีอีกอ่ะปะ
กูร้องไห้เลย
แบบมันออกหูเลยทุกคนจริงๆ อยากให้ดูแป้งต๊อก ร้องไห้แล้ว
เผ็ดจริง
นี่ไงคุณท้า สมาธิหนึ่งจุด ขออีกตัวไม่สู้ นี่ไม่ใช่กับคนสักอย่าง อยากทำเองมาให้ดูอะไม่รู้
ต่อ
อุ้ยเผ็ดมาก
เฮ้ยอร่อยนะทุกคน ก็คือเผ็ดจริงจังมาก เผ็ดจริงๆเหรอ
เผ็ดจริงๆอ่ะกินเลยมึงลองกินดู
ไม่เอาอ่ะ
นี่ทั้งอันเลย
ไม่เอาอ่ะไม่
ทั้งอันหน้าเหมือน
ทุกคนต้องกดไลค์
ใช่
เฮ้ยทำร้ายตัวเองอ่ะ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดจริงๆเอาลองดู
ไม่เผ็ดอะไรร้องไห้อ่ะ
ไม่มันเป็นการแสดง เป็นการแสดง
มาถ้ามากินกดซับกดไลค์กดให้หมด
กระทืบกระทืบเลยตรงนี้เลยอ่ะ
เฮ้ยมันใหญ่มาก ทุกคนดู ดูเนี่ย ดูเนี่ย มันไม่โฟกัส
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่เท่าไหร่เลย ไม่เลย
เทียบกับแขนก็เท่าแตกนะ
อ่ะ อุ้ย นิ้วชี้หนึ่งอ่ะ
อ่ะ
มาเพื่อทุกคนทำได้
มา ไม่มีคัดทั้งสิ้นไม่มีคัดทั้งสิ้นเขียว
เฉยๆ มันไม่เผ็ด
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกินอันอื่นก่อน
ไม่เผ็ด มันขมอ่ะ
ไม่กินไปเรื่อย
มันขมแล้วก็รสชาติแย่มาก มันเผ็ด อ่ะไม่เผ็ด
เดี๋ยว
ไม่เผ็ด
จริงเหรอ
มันขมแต่มันจะอ้วกเลยเนี่ย
อย่าเพิ่งกินอะไรต่อรอให้มันมาก่อน
มันรสชาติแย่
จริงเหรอเย่ so bad
เออ so bad
so bad
มันไม่เผ็ด เห็นไหมเหมียว acting เหมียว acting จะ
มาแล้ว
<laughs> ไม่เผ็ดจริงๆ
เอาน้ำมาให้มาเอาน้ำมา
ไม่กินน้ำเราไม่เผ็ด เราไม่มีน้ำมูกหรอก
เผ็ดแล้วเผ็ดมากไหม
มันมาแล้ว โอ้
โคตรเผ็ดโคตรเผ็ดมึงเผ็ดมาก อะไร
น้ำตาไหล
มันเผ็ดจริง
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
มันออกหูเลยอ่ะ เดี๋ยวหัวเราะจังมา
กูบอกแล้วเผ็ดมากมันเผ็ดมากที่ตอนนี้ยังเผ็ดอยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น้ำตาไหล
ทุกคนเห็นไหมว่ามันเผ็ดจริง เดี๋ยว ทุกคนเห็นไหมเราไม่ได้ acting
เฮ้ยมันแบบโอ้โหอะ
รู้แล้วว่าทำยังไงเห็นไหม ไม่ไหวแล้วนะคะไม่ไหวค่ะเขาใจช่วยเราด้วยเหมือนกันกระทืบไลค์นี้กระทืบไลค์นี้กระทืบคลิปนี้นะคะถึง
ไปกินเผ็ดจนแบบรู้ไหมว่าตอนนี้เนี่ยพูดอะไรไม่ได้ยินเลย
เผ็ดมาก
มันเป็นพริกแห้งมันไม่ใช่พริกสดมันเลยเผ็ด
แล้วพริกแห้งนี้เวลาตำส้มตำนี่คือแบบว่า
กินข้าวแล้วเผ็ดละ
เผ็ดมาก ก็อย่าลืมนะคะกระทืบไลค์คลิปนี้ให้ถึง10ไลค์
10 ไลค์
10ไลค์ก็ได้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะเพื่อนๆ เผ็ดไหม ขอความจริงให้เพื่อนๆไปกิน
มันเผ็ดเผ็ดมาก แต่ว่าถ้าไม่กินพริกมันก็จะหวานมันก็จะเลี่ยน
ใช่มันก็จะเลี่ยนเกิน
มันก็จะไม่อร่อยถ้าเผ็ดแล้วแล้วมากินก็
อร่อย
มันก็จะเพิ่มรสชาติในการกิน กินเห็นไหม
ลองมาเอาอีกไหมล่ะ แบบหัวละหนึ่ง สูดน้ำมูกแล้ว เผ็ดจริงเหรอ
มาชวนชิ้นสุดท้ายเราจะไปแล้ว
ได้ค่ะเพื่อนๆเอาชิ้นที่ใหญ่ที่สุดในกล่องเลย
โอ้ ชิ้นใหญ่ที่สุดนะทุกคน
ว้าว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 อุ้ย
คงจะเป็นชิ้นนี้แหละ
อ่ะชนหนึ่งสองสาม ชีส อ่ะ ชิ้นเล็กก่อนกินไม่ได้
กรอบมาก
ไหนคนน้ำก่อน
ก่อนไป ใครชอบคลิปนี้นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์
แล้วก็กระทืบซับกันอีกรอบนะคะ
กระตือไม่กดรอบเดียวพอ อย่ากดรอบสอง <laughs> ไม่นั้นมันจะยกเลิก
ในคลิปหายในคลิปหาย
วันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย